นะครับ
แล้วแล้วปัญหาสุขภาพจริงๆอะหมอแดงคือด้านนั้นคือปัญหาเรื่องสังคมแต่สุขภาพจริงๆเนี่ยพอหายใจไม่ค่อยพอเนี่ยมันจะตามมาด้วยอะไรหมอแดง
ก็คนไม่ได้นอนนี่คุณเอจะเกิดขึ้นมากลางคืนไม่หลับไม่นอนและหายใจไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
มันก็หมดแรงนะครับตื่นเช้ามาก็อ่อนเพลียคิดแต่จะหลับนะครับไปทำงานก็ทำงานไม่ไหวคิดจะต้องนอนนะครับขับรถก็หลับในนี่ครับ
ครับ โอ้อันนี้หนัก
อันตรายไหมล่ะครับ
อันนี้หนัก
ครับหลับในนะครับคือขับรถต้องหลับในแน่เพราะว่ามันจะมุมันจะง่วงเพราะกลางคืนไม่ได้นอน
<laughs> ครับ ครับ อืม
นะมันจะมันจะเกิดปัญหาเลยนะครับแล้วก็สมองเราเนี่ยแย่เลย
ครับ
และถ้าเป็นนักเรียน
อืม
แย่หนักเข้าไปอีก
เรียนไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลยครับสมองมันเบลอไปหมดแล้วนะเพราะว่ากลางคืนมันกลนอากาศก็น้อยได้เข้าไปน้อยนะตื่นเช้ามาเราก็จะอ่อนเพลีย
ครับ อืม ครับ ทีนี้สมมุติว่าท่านผู้ชมรู้ตัวแล้วว่าเป็นเหมือนกันเลยเนี่ยอยากจะแก้ไขอะเรียกว่าบำบัดในสไตล์ของธรรมชาติบำบัดเนี่ยมันมีวิธีการไหมฮะเรื่องกรนเนี่ย
เอาเราพูดถึงสไตล์ของที่เขาทำกันมานะเอาสไตล์ที่เราที่ออกมานะครับเขาใช้วิธีการผ่าตัด
เอาสไตล์อื่นก่อนก็ได้ครับ โอ้ใช่อันนี้เคยได้ยินคือผ่าเสร็จแล้วก็เย็บไอ้ตรงกระบังเข้าไปเนี่ยท่านผู้ชมข้างในเนี่ยนะโหดเลยกล้องเข้าไปใช่ไหมฮะแล้วเย็บดึงไว้
ใช่เขาผ่าขึ้นไปเนี่ยนะเขาบอกว่าอะไรที่มันหย่อนที่มันยานที่มันปิดกั้นเขาผ่าเอาตัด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 ทิ้งหมดเลย
ฮะ ฮะ ฮะแล้วก็เย็บใหม่
นะครับ อ่าเขาก็เขาจะเย็บใหม่หรือทำไงก็แล้วแต่แต่คนเนี้ยที่ที่ที่มาเข้ามาหาผมอีกคนหนึ่งไงนะเมื่อสองสามวันเนี่ยเขาก็ผ่ามาแล้วผ่าแล้วเขาก็เหมือนเดิม
อ่า ครับ ครับ อ่า
นะเขาก็เปลี่ยนวิธีใหม่ตอนนี้ก็ใช้เครื่อง เขาเรียกเขาเรียกเครื่อง C C P A P
ครับ
C P นะครับแล้วก็ A P C P A P
มันมันคืออะไรฮะ ซี แพป เนี่ย
ซี แพป คือเครื่องที่เรียกว่าช่วยเป่าลมเป่าลมเข้าไปในหลอดคออาหารเราเป็นเป็นขยายหลอดลมหลอดลมให้เรากว้างขึ้นกว้างขึ้น
อ๋อครับคือคือเป่าครั้งเดียวหรือจริงๆต้องอุดไว้ตลอดนอนเลย
มันเป็นเครื่องมือครับสร้างลมขึ้นมาเนี่ยก็เอามาครอบจมูกเรา
ฮะ ฮะ
ทั้งคืนคนที่มาหาผมเนี่ยเขาบอกว่าก่อนเนี่ยเขาก็นอน
ครับ
ตีสามตีสี่
ครับ
นะตื่นก็เที่ยง
ครับ
นะครับเพราะว่าไม่มีเครื่องเนี่ยนะมันนอนไม่ได้นอนไม่หลับก็ไปนอนตีตีตีสามตีสี่ต่อมาเมื่อเขาใช้เครื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็นอนได้สัก
อืม
เที่ยงคืนเที่ยงคืนตื่นเจ็ดโมงเช้าดีเขาดีขึ้นเยอะเขาดีขึ้นเยอะเขาก็สดชื่นขึ้นมาไม่อ่อนเพลีย
ก็ดีขึ้นเยอะนะ ดีขึ้นเยอะ อ่า ครับแต่ แต่ผมทำใจไม่ได้มันเหมือนผมไปนอน ไอ ซี ยู อ่ะ
เขาบอกแล้วเขาบอกว่า
ว่าต้องเอามาพก
มันมันแรกๆนะครับมันหมอคุณคุณหมอครับมันทรมานมากเลยเหมือนผมอยู่ห้อง
อยู่อย่างเงี้ย โอ้
ไอซียูทั้งคืนเลย
ก็นั่นน่ะสิตะแคงซ้ายก็โอ้หลุดเจ็บหน้าตะแคงขวาก็หลุดเจ็บหน้า
จะไปหอมภรรยาก็หอมไม่ได้จะไปกอดภรรยาก็ไม่ได้นะก็ต้องนอนนอนอยู่เนี่ย
ใช่ไหมฮะ จะลุกขึ้นไปปิดทีวีปัสสาวะก็ต้องดึงออกใส่ใหม่โอ้โห
ใช่ต้องเสียบไว้เงี้ยตอนแรกมันทรมานมากเลย
ชีวิต
ผ่าตัดแล้วนะครับแล้วใช้เครื่องแล้วนะครับบางคนก็อาจจะใช้พลาสเตอร์ปิดจมูกคุณเคยเห็นไหมนักกีฬาที่เขาใช้กันน่ะ
ใช้เครื่องละซีซี แพปนะ ฮะพลาสเตอร์เนี่ยนะฮะ
พลาสเตอร์ที่มันติดตรงนี้เงี้ย
แล้วมันช่วยอะไรหมอแดง
เขาบอกว่ายกโพรงจมูกนี้ขึ้นมา ให้ลมอากาศมันผ่านได้ที่นักกีฬาเขาใช้ไง
โอ้โห แล้วฮะ
นะนักกีฬาใช้ยกขึ้นมาตรงนี้อันหนึ่งนะครับ
นี่ความรู้ใหม่ นี่ผมใช้ไม้หนีบแทนดีกว่าไม่เปลี่ยนกัน
ใช่ใช่คล้ายๆกันคล้ายๆกันยกขึ้นยกขึ้นโพรงจมูกขึ้นมาให้มันให้อากาศมันผ่านได้
ครับ ครับ
นะครับหรืออาจจะใช้ยาพ่นจมูก
อืม
นะพ่นจมูกหรือกินยาพวกภูมิแพ้เพื่อให้เสมหะขยายหลอดลมขึ้นมา
ขยายหลอดลมอันนี้เคยเห็นพ่นฟึดฟึด
นี่ก็ใช้วิธีการปรับท่าการนอนให้ดีขึ้นนะครับหรืออาจจะใช้วิธีออกกำลังกาย
อืม ครับ
นะครับที่เขาใช้กันอยู่ที่คนใช้กันอยู่
อืม
แต่ตัวหนึ่งที่เขาไม่ได้แก้ปัญหา
อืม
ก็คืออย่างคนที่พาพบผมเนี่ยสองคนเนี่ยนะตอนท้ายหลังๆนี่ผมเจอสองท่านเลย
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วคนที่นอนกรนเนี่ย น้ำหนักตัวจะเยอะ
เออมันเกี่ยวกันยังไงเนี่ยผมก็ได้ยินเรื่องนี้มาเยอะแล้ว
น้ำหนักตัวจะเยอะ นะครับน้ำหนักตัวจะเยอะคนมาแต่ละคนเนี่ยน้ำหนักตัวแปดสิบ
ครับ อืม
เก้าสิบกิโลเท่านั้นเลย
คือพูดง่ายๆคือใครแปดสิบเก้าสิบจะมานอนห้องเดียวกับเรานี่ถีบออกไปก่อนเพราะมีโอกาสกรนอย่างนั้นนะฮะ
ครับเพราะ นะเอาง่ายๆว่า
ฮะ
ลิ้นให้ดูลิ้นออกมาเนี่ยนะลิ้นจะบวมโตเลย
อืม
พวกนี้นะครับคือกินแต่สารอาหารที่เป็นเป็นหยินมันเย็นทั้งนั้นเลยตลอดเวลา
อืม อืม
มันก็เกิดปัญหา เมื่อเย็นเนี่ยมันบวมหมดทั้งร่างกายร่างกายเราก็บวมครับไอ้ว่าส่วนต่างๆก็บวมหมด
อืม อ๋อลิ้นบวม
ลิ้นบวม
ครับ
ลิ้นเราเนี่ยมันจะมีเล็กมีแหลมมีใหญ่มีบวมนะถ้าหากว่าลิ้นบวมแสดงว่ามันเป็นความเป็นหยินมันเป็นน้ำที่ฉ่ำเลยมันก็อุดหมด้เลยครับคนนี้ก็ทำงานอะไรครับ
ครับ โอ
เขากินยาเขาทำสารพัดแต่สิ่งหนึ่งพฤติกรรมเนี่ยเขาไม่เปลี่ยนเลยคุณเอเขาไม่ได้เปลี่ยน
ฮะ ได้แก่
กินข้าวกินน้ำเยอะตอนนี้ผมว่า
อ๋อผสมเลย
เขา ใช่กินข้าวกินน้ำสองกินน้ำเย็นสองสามแก้วแล้วก็บอกว่าผลไม้นะผมชอบมากเลยน้ำผลไม้นี่นะ
ครับ ครับ ใส่เข้าไปเลยเหมือนกัน
น้ำผลไม้ไม่ว่าน้ำส้มคั้นนะเขาซื้อเป็นลิตรเป็นกล่องใหญ่
ครับ โอ้โห
น้ำทับทิมมีประโยชน์ไหม
ฟังดูดีฮะ
ทับทิมน้ำทับทิมเนี่ยก็บอกโอ้สุดยอดเลย antioxidant อย่างดีนะน้ำแครอทยังกินดีนะกินข้าวเสร็จกินน้ำทับทิมเข้าไปลิตรหนึ่งนะครับกินข้าวเสร็จกินน้ำแครอทเข้าไปลิตรหนึ่งเย็นยะเยือกหมดเลยนะครับไม่ต้องแช่เย็นนะครับไม่ว่าส้มคั้นน้ำส้มคั้นน้ำทับทิมนี่เย็นยะเยือกเลยนะครับ
ครับ ฮะ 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 ครับ อืม ครับ
คุณเอลองกินข้าวแล้วกินน้ำทับทิมเข้าไปสักทักลูกหนึ่งไงไม่ต้องกินน้ำทับทิมหรอกผมกินเข้าไปครึ่งซีกนี่ผมเย็นเย็นท้องเลย
ครับ
เขากินเข้าไปลิตรหนึ่งเขาบอกสิ่งเหล่านี้มันเป็นอาหารที่สุดยอดมันเป็นสารอาหารที่ดีมากๆเขาก็กินเข้าไปกินเข้าไป
อืม อืม ครับ
แล้วถามว่ามันจะย่อยในพระอาหาร
ไม่ย่อย
ไม่มีทางย่อยแล้วครับเมื่ออาหารทั้งเนื้อกินเนื้อสัตว์ก็ชอบเนื้อสัตว์มันก็ไม่ย่อยเลยครับทั้งเนื้อทั้งทั้งนมทั้งน้ำสารพัดเนี่ยมันก็อัดเข้ามา
อืม ครับ
มันก็เหมือนรถเผาไหม้ไม่หมดนี่แหละครับมันก็เกิดปัญหาอุดตันหมดเลยท่อมันนี่หมดเลย
อืม อืม ครับ
นี่คือสิ่งที่เขาไม่ได้เปลี่ยน
อืม
เขาทำสารพัดทั้งผ่าตัดทั้งใช้เครื่องต่างแต่สิ่งที่เขาไม่ได้เปลี่ยนคือการดำเนินชีวิตของเขา
อืม อืมครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต่างหากเป็นเป็นให้เขาเกิดเป็นปัญหานอนกรนแต่เขาไม่แก้
อืม แล้วตกลงพอมาหาแล้วแก้ไหมฮะตอนนี้
เขาเพิ่งมาหาผมเมื่อเมื่อสองสามวันนี้เอง
อ๋อก็คือยังไม่รู้ครับ
ผมก็บอกว่าคุณต้องแก้นะ
ครับ
คุณคิดอย่างนี้เนี่ยการที่ถามว่าคุณใช้เครื่องคุณผ่าตัดมันแก้ปัญหาโรคคุณไหม
ฮะ
มันก็ไม่เคยแก้ปัญหาคุณ
ฮะ
ปัญหาคุณจะต้องค่อยๆลุกลามต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะการไม่ย่อยเนี่ยมันจะเกิดปัญหามากมาย
ฮะ ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องราวนอนกรนในวันนี้ก็เป็นบทเรียนที่ดีว่าโรคนอนกรนเนี่ยนะฮะต่อให้ไปตัดโน่นตัดนี่จนหายกรนแล้วนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยบ่อเกิดแห่งความเป็นโรคยังอยู่ข้างใน คือพฤติกรรมการกินอยู่ซึ่งในที่สุดแล้วอาจจะกลายมาเป็นโรคอื่นได้อีกใช่ไหมฮะหมอแดงครับงั้นท่านผู้ชมก็อย่าเบาใจนะว่ารักษาโรคนอนกรนแล้วโรคอื่นจะไม่มาจริงๆแล้วบ่อเกิดยังอยู่ที่นี่ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม แต่ถ้าท่านผู้ชมเองยังอยากจะรู้เรื่องนอนกรนมากขึ้นในรายละเอียดนะครับหนังสือนะครับท่านผู้ชม ครับสุขภาพดีด้วยธรรมชาติบำบัดนะฮะเล่มนี้เป็นเล่มที่สามของคุณหมอแดงละ
ครับผม
ละเอียดยิบเลยนะครับท่านผู้ชมก็หาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับก็รีบไปซื้อซะก่อนหมด สำหรับวันนี้ก็เวลาเราก็หมดลงนะครับต้องขอขอบพระคุณคุณหมอแดงวีระชัยวาสิกดิลกแห่งดิ_อโรคยาตรงนี้เลยครับขอบคุณครับหมอแดงครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวก็พักสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาพบกันในช่วงไกด์ทริปครับ